สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มชุดโจ๊กเกอร์กันนะครับผมแต่ว่ามาแบบไหนหน้าตายังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมมาในส่วนของ Lucky Royale นะคะผมกิจกรรมนี้มี เจ็ด วันเนาะ ยี่สิบสอง มกราถึง ยี่สิบแปด มกรานะฮะก็เป็นแก๊งตัวตลกนะฮะก็พอดีตอนแรกก็กะว่าไม่ได้จะทำนะฮะแต่พอดีแบบมีน้องๆขอมาว่าอยากรู้ว่าหมดเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวเออทำหน่อยก็ได้นะฮะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันไปงั้นน่ะ <laughs> พอดีน้องผมเป็นคนตลกครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาสะสมกันทุกคนพี่แก้วต้องได้เท่าไหร่นะอ๋อมันต้องออกในนี้เลยใช่ไหม หรือมันต้องยังไง พี่แก้วต้องเอาโทเค็น อ๋อ นี่ไง อยู่ที่ว่าพี่แก้วจะเอาชุดไหนใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวดูก่อนละกันว่ามันหมด หืม ชุดไหนดีวะ คืออันนี้มันก็สุดไง แต่สีนี้ก็สวยอะเนี่ย เออ สีนี้สวยอะ พี่ว่าสีสีหน้าตาหน้ากากแดงมันสวยกว่า ไอ้หน้ากากขาวอะ เก้าสิบแล้วกัน ดูผู้หญิงดิ เออ ทำไมสีนี้มันสวยกว่าวะ ทุกคนว่าสีแดงสวยเหรอ ถ้าทำไมพี่มองว่าสีนี้สวย อ่ะ เดี๋ยวประมาณสัก หืม เอาผู้หญิงผู้ชายดิ เอาผู้ชายแหละ เก้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน อ่ะ พี่แก้วนะคะเดี๋ยวดูเพชรก่อน มีเพชรอยู่ที่ เจ็ดห้าสองศูนย์ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่แก้วด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ เสียงพี่แก้วเริ่มกลับมาแล้วเห็นไหมอ่า ได้รองเท้านะฮะ โอเค อือหือ เฮ้ย อะไรเอ่ย ไฮยะ อะไรรองเท้าอีกแล้วเหรอ <laughs> ออกก็โอ้กางเกง กางเกงของตัวนั้นปะเนี่ย เอาว่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ดูตรงไหนนะ <coughs> ตอนนี้พี่ได้ อ๋อ ยี่สิบหก โห เพิ่งยี่สิบหกเองเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ได้ชุดผู้หญิงเฉย เอ้า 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 เอ้าอะไรครับเนี่ย ทำไมไม่ออกตัวที่เราอยากได้วะ เท่าไหร่แล้วก็ สามสิบแปด เท่ากับพี่แก้วได้ตัว ตัวไหนไปวะ อ๋อ นี่ไง พี่แก้วได้อันนี้ไปแล้ว อ่ะ อ่ะ โกะโกะผีผีถูถูอยู่นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะรองเท้าอีกแล้ว โอ้ย กะแล้วใส่กันแต่รองเท้าด้วยไงฮัลโหลเก๊ะ มันไม่มีให้แลกเปลี่ยนอะไรคืนเลยใช่ไหม ห้าเก้า หืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่พี่แก้วมีรองเท้า ไม่มีหัว ถ้าชุดที่พี่แก้วอยากได้อะมีกางเกงกับรองเท้าแล้ว หรือว่าจะมาแลกอันนี้ดี โอ้ย มันก็แพงกว่าดิวะ แปด สี่สิบห้ากับห้าสิบ โอ้ แพงกว่า แพงกว่าไปเต็มตัวอีกอะ เฮ้ย รองเท้าอีกแล้ว มีเธอรองเท้าไหมฮัลโหล เฮ้ย อ้าว เช็ดโด ชิด เอ้า อะไรอีก เอ้ามาแล้วทุกคน <laughs> พี่เกลอยากได้หน้ากากก่อนใช่ปะ พี่เกลอยากได้หน้ากากใช่ปะอ่ะดูเท่าไหร่แป๊บนึง <coughs> อืม พี่เกลขาดแค่เสื้อ เสื้อห้าสิบ เออ ไม่ต้องสุ่มต่อแล้วมั้ง แล้วก็ได้เสื้อไปเลยห้าสิบ เออ เนาะ เพราะถ้าไปอีกน่าจะหมดเยอะอะ ถ้างั้นพี่แก้วก็ไหนๆมันจะครบชุดอยู่แล้ว เอ่อ มันขาดอะไรนะ ขาดเสื้อตัวนี้ปะ เอ้ย เสื้อตัวนี้ดิ ระหว่างเสื้อตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวสวยกัน พี่แก้วดูก่อน มันจะได้ใส่ครบชุดไปใช่ไหม อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค แลกนี้กันนะ ลิ้นเป็นไร <laughs> โอเค อ่ะ เท่ากับพี่แก้วนะคะผมได้ ได้อะไรบ้างวะ ได้ตัวนี้นะคะผม เซตนี้นะครับ หนึ่งเซตนะคะผม แล้วก็ได้ในส่วนของเซตผู้หญิงตัวนี้อีกหนึ่งเซตนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งเซต อุ้ยสามเซตเด้อ สามเซตนะคะ นี่เท่ากับขาดอีกแค่ ไม่เท่าไหร่เองนะ พี่แก้วได้มาผู้หญิงสองนะครับ แล้วก็ผู้ชายหนึ่งนะฮะ ก็เมื่อกี้เท่าไหร่ เจ็ดห้าสองศูนย์ศูนย์ใช่ป่ะ ลบเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยได้สามเซตนะฮะ สำหรับชุดตัวตลกหรือว่าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคะผมก็ใครดูคลิปแล้วอยากไปลองสุ่มก็ลองดูได้นะ เออ ก็ถือว่าไม่ได้เกลือมากมายอะไรนะคะผม ออกแบบเต็มชุดในคลิปเยอะมากนะคะ ก็ยังไงชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะผม เดี๋ยวพี่แก้วใกล้หายแล้วนะฮะ เดี๋ยวหายแล้วจะรีบกลับมา stream เกมนะครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมมันก่อนนะ บ๊ายบาย
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You